สวัสดีอีกรอบนะคะ กับซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้มาเจอกับ
ครับบ่ได้ยิน ไอ้เว้าเด้ คือในความหมายคือบอกว่าให้เกี่ยวได้ก็คือว่าให้เกี่ยวได้
ครูไก่ กินเป็นอยู่บ่นี้
รอบอย่างนี้คือ
กินเป็นไหมกินเป็นไหม
เออได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนี่ถูกต้องอยู่แต่ว่าผู้อื่นสิมาเกี่ยวนี่อ้ายบ่ได้เว้าเด้
กินเป็นใช่ไหม ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะนะคะ ที่จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวซ้อกุ้งอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องเลี้ยงคนอื่น <laughs> มื้อนี้น้องหน้าตาสดใสก็แต่ว่าคนไทยสิแปะตายแล้วเดี๋ยวนี้
แม่เอาหนูเอาเส้นใหญ่ค่ะ จ้า
ขอบคุณน้องซิริต้าเจนเซ่นนะคะ
แม่นก็ซื้อขายกันซื้อขายกันในแปลง
เมื่อคืนนี้ ได้ข่าวว่าโทรหาซ้อกุ้ง100กว่าสายที่ไม่ได้รับเพราะว่า
พอโทรหาเพิ่นก็เล่นตัวแม่เพิ่นดังเนาะ
บ่แม่นบ่ได้ว่าดังจังสั้นจังซี่เธอถามฉันแน่ว่าฉันจับโทรศัพท์ถืกบ่มื้อนี้
แม่นก็ว่า ซื้อขายกันในแปลงอะไรก็ถูกต้อง
ว่าสิถามว่า มีบ่
อ๋อมีอยู่
ล่ะถ้าก็เล่นโต
บ่แม่นฉันบ่ไหวแม่เมื่อคืนฉันกินยาแบบ14เม็ด มื้อเช้ากินยา7เม็ดเมื่อกี้กินอีก8เม็ดนี่ยังบ่เซาอยู่เสียงฟังเสียงในนี้
เอ้าเป็นหยังคือบ่นั่นแม่
เสียงฉันไปหน้าแล้วนี่ อย่ากินเผ็ดมากนะลูกเค็มมากก็ไม่ดีนะ อย่าลืมเดี๋ยวแม่ฮักเขารักมาเป๊ปซี่นะอย่าลืมนะไม่ต้องกินเยอะแยะแบ่งพี่กินด้วยถ้าซื้อมา <laughs> ได้กินไหมช่วงนี้ได้กินไหม น่ะเห็นไหมยืนยันแล้วนะคะน้องไม่ได้กินเป๊ปซี่นะคะแค่กินโค้ก <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวจะไปอัดเสียงแล้ว
อย่าด่ามาในช่องหนูนะคะหนูด่าขึ้นเบิร์ดด่ามาด่ากลับนะคะไม่สนนะคะ <laughs> แสบไป
โอเค อุ๊ย อร่อยมากเลยคุณ
บ่สบายใจเจ้าก็บ่ให้เพิ่นสบายใจตั่ว
โอ้ยอร่อย <laughs> คันบ่ปรุงไว้ก็เอาไอ้ปรุงไปโลกก็ได้ เพื่อปรุงไปเพื่อก็ได้ยังมาฝากแล้วแยกน้ำเลยแม่ แยกน้ำเอา
แต่ของครูเอไม่ต้องปรุงของครูนุ่นก็มี
เออ ใช่ใช่งั้นก็ไม่ต้องปรุงคุณเอ เผื่อไว้รอบดึกแกจะกินไง แกไม่กินก็เสร็จเราไง
คือแค่นั้นล่ะความหมายเราเข้าใจแค่นั้นล่ะ
แค่หาไว้เฉยๆ ไปแล้วไปแล้วน้องมะนาวเข้าไปแล้วได้ของดีแล้วไปแล้วคุณ
ว่าผม
วือวือเห็นแต่หลังแล้วค่ะเห็นแต่หลังน้องเขา
บ่มีปัญหาดอกก็แค่บอกว่าเออรอบข้างนี่ไผสิเกี่ยวก็เกี่ยวได้ คือที่ผมว่าซื้อขายนี่
อันนี้ร้าน ขอบคุณ40 40 50 นะคะ
แปลงนี่คือห้ามให้มันเกี่ยวเล่นเปลี่ยนข้าง
คือ40 40 10 10นี่มันจะลง11ไฮโลนะคะตอนนี้คือ40 40 50ลง11ไฮโลพอดีไม่มี6นะคะ6 4เอี่ยวเราไม่ต้องได้ค่ะ
กันแบบนั้นล่ะ
ขอบคุณแซบปากแดงนะคะ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ้านฮัก เจ๊กุ้งค่ะ
ไม่ใช่
เอา
ของแม่รอง
พรุ่งนี้ไง
วันนี้
ไม่พรุ่งนี้ของเจ๊กุ้ง
พรุ่งนี้ขอบคุณบ้านฮักซ้อกุ้งนะคะวันนี้ซ้อกุ้งที่จะเอามาให้นะคะ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับ ของใครนะ
อันนี้ของเฮาแม่นบ่
แจกผู้ละโต
ขอบคุณก๋วยเตี๋ยว
ปนาเกกุ้งทอดแจกผู้ละโตบายเข่า
จากพี่รองนะ
ของแกอยู่สวีเดนใช่ไหม
พี่รองเดนมาร์ก
พี่ลองเดนมาร์กเออ สวีเดนกู ขึ้นฮอดไปสวีเดนนะ เอากูลืมเอาพริกอีนี่เอาพริกใส่ให้กูหน่อย
เอากี่ลูก
เอาหยุบหนึ่ง เอาหยุมหนึ่งบ่กินหลายดอก
อุ้ยบอกเขาเอาใส่แต่ของหยิบเอาเลยไหม
ฮะ
แต่ของเราเกินจริงโคตร
ว่าหลาย
บ่หลายแต่ว่าหยุมบักใหญ่หนึ่งหยุมคักหยุมแน่
แล้วแต่
หัวมันหลายคนเนาะ
ไม่ได้แคร์
หัวมันหลายคน
ยังไงก็ไม่เหมือนต่ออยู่แล้วต่อมันก็มีเมียเยอะแยะ เถียงไหมเถียงไหม
เมียไหนแม่
เถียงไหม เมียไหน ไอ้ที่เมื่อคืนนี่ไม่ใช่กูไม่เห็นนะ
อะไร ไม่เป็นอะไร
ไม่ทำอะไรก็ไม่ต้องมีอะไรต่อไม่มีอะไรแบบนี้
ไม่มีอะไร
เออก็แค่นั้นไม่มีอะไรเนอะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นหรอกเมื่อคืนเนี่ย
ตาบอดใช่ไหม
ตาบอดก็คือตาบอดเลยไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
อ๋อโอเค
พี่น้องเคยเห็นกบโคมกันบอหนาฝนแบบเดียวกันละค่ะ
เป็นบ้าเป็นโค้มไผ่เป็นบ้าพอ
ระดับต่อนะคะ
ไม่แค่ไปส่งเพื่อนเพื่อนมานอนโด
เอาบ่ได้ว่ามึงไปใส่ได้นี่นะกูแค่อันโยนหินซื่อๆนะมึงคืออันเปิดทางให้เขาเจ้า ขามึงได้
ไว้ถ่ายดารา
โอ้ ผิดช่องแล้วมั้งลูก <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมันนี่กะ ขอบคุณซอต่อแห่งระเบียบวาทศิลป์เก่านะคะวันนี้จะเลี้ยงน้ำซอกุ้งค่ะฮะ
มาเว้าคักแท้แม่ มาเว้าคักแท้แม่
เอา ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วระเบียบไม่เอาค่ะ ไม่ใช่เต้นไม่ดีนะคือไม่เอาค่ะ
เขาไม่เอาเราอีก
เขาไม่เอาเราค่ะ แม่นบอกเฮ้ย อันนี้น้ำเขียวนะคะเนี่ยน้ำเขียว
หุ่นเขียวเขียวแท้แน่นอน
อยากกินได้ต่อเรียงแน่เธอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับซอสต่อนะคะ
สั่งเอา
สั่งเอาสั่งเอา เธอ คือเงินอย่างเดียว
อะไรนะคะ
แก้วเท่าไหร่ คูณ2ไว้
ของใครคะ
แก้วเท่าไหร่คูณ2ไว้กันเงินอีกต่อ
อ๋อเป็น60พอดีค่ะ
เออนี่นี่ไหมรู้จักเลยไหม กินบ่กินเธอก็ยังยัดเยียดฉันว่าให้ฉันกินแล้วดอก
มีกุ้งแบบแกล้งๆด้วยแห้งแบบแห้งจริง
ฮะ อะไรนะ
กุ้งแบบแกล้งๆ
<laughs> อุ้ย
แห้งแห้งแห้งแบบแห้งจริงจังมาก
<laughs> กุ้งแห้งเหรอ อย่ากินเยอะนะลูก ก็ไม่ได้ว่าสวยปันไหนเขาทายลูกเขาไม่ได้ทายเมย์ค่ะ ผู้จัดการก็อยู่ส่วนผู้จัดการที่ไม่ต้องกันขนาดนั้นก็ได้หรอกค่ะ ให้เขาเป็นดาราดังแน่
อันนี้เป็นพื้นที่ทำงานค่ะตอนนี้
อุ้ยฉันอยู่ข้างนอกนะคะหน้าร้านค่ะไม่อยู่ในร้านนะ ลูกก็เฝ้าแม่ค่ะเพราะว่าบ่เฝ้าบ่ได้ค่ะแม่รู้สึกว่าสิ แจกแล้วก็แถมซะนี่หลายก็เอากระเทยหลายค่ะเพราะว่าแม่มักหัวโปก
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
จริงๆเบิร์ดจะเศร้าหรอกเนี่ย เพราะเอาจริงๆมาถุงเดียว
น้ำไม่ใช่น้ำจิ้มเราเคี่ยวแค่หม้อเดียวนะคะวันนี้เราเคี่ยวน้ำจิ้มแค่หม้อเดียวต้องกราบขออภัย FC ผ่าเสร็จคุณใช่ปะคุณแห้งขนาดผ่าเสร็จนี่
แรงนะโทรหาแม่ค้าน้ำจะว่าสั่งก๋วยเตี๋ยว
ไผ่
โทรหาร้านน้ำจะว่าสั่งก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ใครจะเหมาก็รีบเหมานะคะเพราะว่า
ใครเนี่ยอยู่ประสั่งลูกชิ้น
น้ำจิ้มเราทำแค่หม้อเดียวนะคะ ปาดทีเดียวก็ได้หนึ่งหม้อแล้วค่ะฮะ
ได้ยังคนนั้นได้ยังเออเข้ามาเอาหน่อยต่อใส่แว่นตาหน่อย
ให้เฝ้า เขียนใส่กระดาษไว้หั่นละเขาจ่ายเงินให้เขาจ่ายไปโลด
ได้แล้ว
เขา
เดี๋ยวจังเศร้าเด้อ
ขอบคุณน้องมานะที่จ่ายค่าน้ำให้ซ้อกุ้งนะคะขอบคุณค่ะเก็บตังค์กับคนนี้เลยนะคะ
เจ๊ปุ๊กเจ๊ปุ๊กจะซื้ออย่างแบบงงอยู่ครับ
คือจากบังคับครูเคนกินทีละสู
คอยบังคับให้กินเลยผู้ใดก็ได้อยู่นี่
บังคับฉันแน่ บ่มีแล้ว
บ่บังคับหรอก
บ่มีแล้วมันบอก
หนาคือหมาในหนีแสงไปไหนล่ะ
เอา ก็ว่าลูกสาวจัดคักเถอะ
โอ้ อันนี้เหลือบ่เธอ ถ้าเหลือใส่ผัดเผ็ดมือแรงได้เนี่ย
เอาไปขายมืออื่นเอาบ่เอาไปขายมืออื่น
มือแรงใส่ผัดเผ็ดได้เดี๋ยว
ไปเอาอันนี้เขาไม่ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวเลยถุงบักใหญ่
ฮะ เบิดละจ้า
บ้านเบิดค่ะ
บ่ทันเบิดเรามา
บอ
ถุงบักใหญ่
ถุงใหญ่หนึ่ง
ถุงซ้ำผี
เอาไว้แม่ต่อเฮาเอา
ไปเอามาไว้ไม่ต่อ
กูว่าอยู่ว่า ไม่ได้บิดเราไม่ได้หันสีอะไร
ไปเอามาไว้ไม่ใช่เฮาบ่ต้องซื้อมื้ออื่นเฮาก็มีอยู่แล้วแหม
เออแรงนะ
ใช่ไหม
ไปเบิ้งพัทยาถุง
น้องมานะใช้ความสวยของเธอความหล่อของเธอเป็นประโยชน์ไป เอาหัวละพามาให้ผู้จัดการเราไว้ขายต่อพรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากนะคะ
ผู้จัดการแล้วขึ้นไปหลักเอาแต่เศร้าแล้ว
เอา
เอาฝาถัง
บทสวยแล้วโอเคคลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกุลอำเภอ Official นะคะสวัสดีค่ะ